ม,มาร่วมชมเตรียมตัวยังไงบ้างก็ใส่ผ้า,ามา <laughs> มีมีสายสิทธิ์แล้ว <laughs> เรียบร้อยอ <laughs> ันนี้ก็ไม่น่กเป็นกลัวจริงแบบพี่เลยเขา,มาไม่ได้ถูก<ช>ไม่ไมไม จริงๆมันก็การแสดงแหละแต่ว่ามันจะกลัวพวกเอฟเฟกอะไรพวกนี้มากกว่าแต่วันนี้ในละครม,มันจะเปลี่ยนไปที่เห็นมันมืดไปหมดอ๋อเหรอคะใช่เหมือนเขาา้าบนะ้านวีสิงอะไรเงี้ยใช่ไมบรรยากาศมันแบบนั้นเลยพี่น้ององ่ะเดี๋ยวก็รู้ <c oughs> แต่ตอนนั้นตั้งแต่แลลเราเล่นละครเว,วทีผมบอกว่าเราต้องเปลี่ยนบรรยากาศเวทีมันเป็แบบนั้นมันยากเวลามองลงมาพี่เนามองมาในละครลงละครเราต้เปลี่ยนยากาศยังไงจริงใช่ บนเวทีอะมองลงมาไม่เห็นใครเรกค่ะเพราะว่าเพราะว่าไฟมันเก่งแรงมันแรงมากจะมองไม่เห็นข้างล่าง่าอะไรแต่ว่าคนคนจากข้างล่างนี่แหละที่จะจะมองขึ้นไปแล้วจะไงอันนี้คือทานเตรียมใจไว้แล้วว่ามันจะหลอกแค่ไหน้ก็อยากมาลุ้นดูเพราะจริงๆล้วก็เคยดูเมื่อก่อนเออตอนมันต็อดเล่นรอบแล้วค่ะร้งแรกนั่นก็ได้ดูมาแล้วแต่จำเรื่องไม่ได้แล้วจาได้เป็นบางเรื่องบางจุดก็เลยคิดว่า ตรงนี้ก็น่าจะมีปรับอะไรให้มันแบบตื่นเต้นขึ้นยิ่งก,กว่าเดิมแน่ๆเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นโปรเจกต์เขามารัากแห่งสยามที<อ>่จะมาเป็นตัเป็นทีความที่เราก็เคย<อ>เป็น,อ,ปน,อ,ปนอย่างนี้นพี่นุ๊กรู้สึกยังไงบ้างครับผมก็ดีค่ะดีก็จะได้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วตอนรักแห่งสยามมันก็เมื่อเดี๋ยวก็ทําเพลงทําอะไรไว้เยอะเพลงก็น่าสนใจอยู่แล้วที่ว่าไม่ ไม่ยากเลยที่คนจะแบบว่าติดตามนะคะพอพี่โนบิเขาจะเอาเรื่องนี้มาทำเป็นกับละครเวทีความรู้สึกแรกมันตื่นเต้นก็ดีใจค่ะไม่อยากจะบอกว่าเขาติดต่อพี่โนบิด้วยแต่ยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้ที่ต้องรับไปถ้าถามถ้าถามเหรอเดี๋ยวว่าก็กลับไปเล่นบทนั้นจะให้เล่นเป็นนางเอกเหรอคะต้อง กติกาเหมือนเดิมวถ้ามีโยนไม่คิวพี่กบเล่นไม่คิวเอออันนี้ไม่รู้ก็บอกถ้าไม่กบเล่นก็ค่อยว่ากันมันติดติดอยู่ตรงไหนพี่น้องตอนนี้อ๋อคือคือคือยังแค่ท่าทารอยู่ท่าพอยู่อยสนใจไหมคะในในส่วนตัวสนใจเดี๋ยวต้องดูต้องดูรายละเอียดอีกทีเพราะว่าจะเล่นเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรเรื่องคิวถ้าเละครยเป็นทีมในโลกคิดว่าอะไรสักอย่างภาเป็นละครเวทีมันต้องสิ่งหนึ่งมันต้องมีจากในภาพยนตร์ประสูตบนเวทีเป็นจิ๋วไลน์หรือว่าเป็น รู้ว่าม pues ันก็คงเป็นเรื <the <the ่องราวคือค hey ือตอนที <the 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 ่เป็นหนักมันก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเรื่องของครอบครัวนะมันเป็นมันเป็นแบบครอบครัวมากกว่าแต่ว่าพอมายุคนี้เนี่ยผ่านมา20ปีรู้ว่าความสัมพันธ์อะไรต่างๆที่ในในเรื่องมันงึงก็ถูกขยี้มากขึ้นนะคะแล้วรู้ว่ามันก็คงเป็นอะไรที่คนอยากดูอยากเห็นมากขึ้นค่ะรือดูจะได้เห็นพี่โน้ตเฉยดฉ่ยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้ค่อบางคนคนเวทีมี ยังยังยงตอไม่ได้ <c oughs> อไมได้เพราะว่ายังไม่มีกดยังไม่ได้เห็นอะไรยอะย่างเงี้าแค่ทักทายเฉว่าสนใจมั้ย่ไหนค,คาไม่ตนใจได้ง่ายที่สุดเขาที่บอเล่นก็เลือบอกตอขาไปหาดเาก่าเลยเพราะว่าตอนเรื่องตอนเปนหนเขาก็บอกว่าถ้าสินใจเล่นเ <c oughs> ขาเล่น <c oughs> <c oughs> <laughs> อ้อาการกินข้าวเข้าไขปลโลใช่ไนะไม่รู้เลยว่าจะทยังไงนะว่ามันเป็นในหะนังมันรู้สึกดเามนเันชัดแต่คนเวทีเราไม่เห็นนะอ่ะนยังไงนี้ก็ไม่งเหมือกันนะ่ต้อ,อดูเขาเ,เ,เอาเก็บฉากสำคัญไว้อยู่แล้วล่ะ เขาใช้มาแล้วเพิ่งใช้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยนี่คือทุกอย่างที่ใครจ่ายตังค์พิจค่ะคืนเงินให้แล้วค่ะอันนี้อันที่สองถามรายละเอียดนะครับคือมันเขามันค้าากันตั้งนานที่ไหนกว่าจะจบเกือบปีเกือบปีแต่เขาแต่ก็ได้ได้โอนคืนให้แล้วเรียบร้อยคือเขาเขาได้เห็นสิ่งที่เรา กูคงได้เห็นน่าค่ะเขาก็เขาก็ส่งมาขอโทษส่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็อย่างที่เราเคยให้สัมภาษณ์เราบอกว่าแล้วแต่คือเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็ใช้เมื่อนานละกันแล้วก็เขาก็พร้อมแล้วเราก็ได้คือแล้วเรียบร้อยค่ะแล้วก็สบายใจขึ้นก็สบายใจแล้วก็สั่งกันนี้คือถ้ามีคนมาก็ไม่ยืมแล้วไม่ให้ยืมแล้วตอนนี้ไม่มีัธนอะไร